อ่าเดี๋ยว อันนี้เย็นแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะไปตกปลานู้น พอดีขน ขนพาเลทขึ้นรถนะครับ เหนื่อยเลยก็เลยขี้เกียจไปตกแล้วนะครับ มาตอนมาตอนเที่ยงก็ได้ผลงานไปพอสมควรนะครับ ตัวเดียวอยู่ในตู้เย็น นะครับ เดี๋ยวตอนกลับค่อยเอากลับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปวิ่งออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีจะแปดโมงแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ข่าวเรื่องการติดเชื้ออะไรก็เริ่ม ไม่ค่อยมีคนสนใจแล้วนะครับ เงียบๆนะครับ เงียบๆแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจตัวเลขแล้วว่าวันนี้จะติดเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ ก็ ไปโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะครับ เรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ หลายเดือนนะครับ ผมไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ มีโควิด สิบเก้า มาเนี่ยนะ แล้วงานวิ่งเขาก็ชะลอปกติผมจะวิ่งซ้อมตลอดนะครับ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ย ผมก็จะแพลนไว้ว่าอาทิตย์นี้ผมจะลงงานไหนงานไหนนะครับ กี่กิโลกี่กิโลแล้วผมก็ต้องซ้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะวิ่งซ้อมไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะได้ซ้อมได้กี่โลนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณสิบโลนะครับ โอเค เดี๋ยว นี่ครับรองเท้า นะครับ <coughs> รองเท้า ก็มีนาฬิกาจับนะครับ แล้วก็มีหูฟัง ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งดูบรรยากาศ สนามซ้อม ประจำของผมนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ก็เนี่ยก็ที่บริษัทผมนี่แหละ นะครับ ผมก็จะวิ่งรอบ นิคมผมนี่แหละนะครับ เป็นสนามซ้อมนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมผูกเชือกรองเท้าก่อนนะ อ่ะนี่ก็ก็ต้องมีน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไว้ เอาไว้เตรียมกินนะ วิ่งรอบหนึ่งเสร็จก็มากิน ก็วางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ มันก็สนามซ้อมผม วันนี้มันก็ บางบริษัทเขาก็ work from home กันนะครับ จริงๆโรงงานผมก็มี work from home เขาให้ผม work from home นะครับ แต่ผมผมคิดว่าผมอยู่บ้านแล้วผมไม่ได้งานอ่ะ ขนาดอยู่โรงงานผมยังไม่ได้งานเลยนะครับ โอเคอย่าไปพูดเรื่องงานเลยนะครับ มันปวดหัวนะ เออ เนี่ยโรงงานผม พอเห็นผมทำตัวสบายมั้ย เขาเลยเอาตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มาให้ใหญ่เลย <laughs> เออ ก็รับรับมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ก็ต้องทนต่อไป <laughs> สำหรับมนุษย์เงินเดือน ก็เส้นทางก็วิ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยม ก็จะวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยอะไรไปด้วยนะครับ จริงๆมันเรื่องงานมันก็ไม่เหนื่อยหรอกมันเหนื่อยคน นะครับ เหนื่อยคน เพราะว่าผม ผมทำงานเกี่ยวกับพวก ความปลอดภัยไง เออ เกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงงานเนี่ยนะ เออ มันก็ต้อง เจอทั้ง ผู้คนต่างๆอะไรเงี้ยพนักงานบ้างอะไรบ้างบางทีมันก็ต้องโอเคแกล้งเอาหูไปนาตาไปไล่บ้างนะครับแกล้งไม่มองไม่เห็นบ้างนะปล่อยมัน <laughs> โอเค เออมันก็ประมาณเนี้ยงาน นะครับบางทีก็เบื่อเหมือนกัน ทำไงได้วะ มันไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าออกก็ไม่มีเงิน เออมันก็ต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนนี้แหละ ออกก็ไม่มีเงินไม่มีเงินใช้ ไม่มีเงินเช่าพระ ครับเนี่ยก็วิ่งไปเรื่อยๆ ถ้าวิ่งไม่ไหวก็เดิน ปกติซ้อมบ่อยนะครับ ตอนแรกๆอ่ะ อ่ะ ตอนแรกๆนี่ผมวิ่งทุกวันเลยนะ เออตอนที่ยังไม่วิ่งแก๊ป วิ่งทุกวันเลย ตอนนี้ก็ จบสี่สองมาสองงานแล้วนะครับแล้วก็ โดนโควิดก็เงียบไปเลย วิ่งไป สองจุด สองจุดหกสี่กิโล เหนื่อยเลยนะครับ เนี่ยไม่ได้วิ่งนาน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันมี จับเต้นหัวใจด้วย ให้ลดลงเหลือสักร้อยสามสิบก่อน แล้วมันก็ต้องจับจังหวะให้ทันนะ ถ้าหายใจไม่ทันมันก็ต้องหยุดอย่างเงี้ยแหละ เหมือนไปถามร่างกายอะนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยมันเรา สื่อสารกับร่างกายเรานะครับ ว่าเป็นไงบ้างอะไรประมาณนี้มันคุยกันนะนะ เออ บอกคุยกับร่างกายได้มันบ้าเปล่า จริงๆมันเราต้องคุยกันนะ เออ ว่าร่างกายเราถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยอ่าฝึกซ้อมนะครับ อยากเก่งกว่าคนอื่นต้องฝึกซ้อมให้มากกว่าคนอื่น นะครับ อยากวิ่งได้ไกลกว่าคนอื่นเราต้องวิ่งวิ่งให้ไกลกว่าเขานะครับ วิ่งให้นานกว่าเขานะครับ อ่า อยากวิ่งให้เร็วกว่าคนอื่นเราก็ต้องวิ่งเร็วกว่าเขานะครับซ้อมให้เร็วกว่าเขามีวินัยมากกว่าเขานะครับ จริงๆมันก็คือ การฝึกซ้อมนะครับ เออแล้วก็มีวินัยกับมัน เดือนทั้งเดือนนี่ผมไม่ได้ซ้อมเลยนะวิ่ง ผมไม่ได้วิ่งเลย ล่าสุดนี่ไปวิ่งที่บ้านนะสี่โลไม่ไหวแล้วเหนื่อย นะครับ เหนื่อยนะมันเหนื่อยจนแบบ เออ ไม่อยากวิ่งอ่ะนะครับกินเงี้ยผมก็กินไม่อั้นเลย นะครับกินแล้วไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้ เผาผลาญพลังงานด้วยนะครับ มันก็ยิ่งแล้วเลย พอจะกลับมาอีก ส่วนต่างๆมันก็แบบเหมือน โดนพักมานานนะครับมันก็ไม่ค่อยได้ออก มันก็ทำให้แบบต้องมา เริ่มต้นใหม่หมดนะครับ ร่างกายก็อ้วนขึ้นนะครับ หลังจากหยุดวิ่งไป อ้วนขึ้นนะครับ พุงออกมันพุงพุงก็มีอยู่แล้วผมนะครับพุงก็มีอยู่แล้ว แต่ถามว่ามัน มันเยอะฮะมันกินเยอะมันกินเยอะขึ้นทุกวันทุกวันช่วงนี้ก็ลดแล้วจะไม่กินตอนกลางวันนะครับ จะหันมากินตอนเช้ากับตอนเย็นแทน แปลกปะ เออบางคนเขาลดเขากินตอนเช้าใช่ปะกินกลางวันแล้วตอนเย็นเขาไม่กินใช่ไหมเออผมนี่แปลก ผมจะไม่กินกลางวันผมคิดว่าตอนกลางวันนี่ผมซัดเยอะนะ เออผมก็เลยงดแม่งเลยแปดโลเนี่ยมองเห็นเปล่าเนี่ย แปดจุดสี่ โลเอ้ย แปดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็จะโพสต์เนี่ยก็จะนาฬิกาเนี่ยมันก็จะจับนี่นะจับระยะทางอ่ะ ก็จะโพสต์ ก็จะโพสต์ลง Facebook โชว์ <laughs> นะครับวิ่งเสร็จก็โชว์นะครับเออโชว์ บางคนเขาก็บอกโอ้ยวิ่งเพื่อโชว์นะครับ ก็ลองมาวิ่งดูสินะครับมันเหนื่อยหรือเปล่าล่ะเออ คือมันกว่าจะวิ่งได้ขนาดนี้มันมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เออ บางคนบางคนก็มาวิ่งด้วยเนี่ยวิ่งด้วยไม่ถึงสองวันหรอกครับหายนะครับ ไม่วิ่งแล้วเหนื่อยอะไรประมาณนี้ คือ ไอ้เรื่องวิ่งเนี่ยมันก็ มันเริ่มมันเริ่มมาจาก มันเริ่มมาจากร่างกายผมอะนะครับ ซึ่ง ร่างกายมันพยายามเตือนอะนะครับว่าเฮ้ย ตอนนี้มันเริ่มมีอาการไม่ปกติแล้วนะ เออมีวันหนึ่งผมไปยกผมไปยกของซึ่งของก็ไม่ได้หนักมากนะครับก็ยกขึ้นมาแล้วก็ เกิดอาการปวดหลัง นะครับปวดหลังแบบโอ้โหน่าจะหมอนรองกระดูกนะครับ จนผมผมก็มานั่งนะนั่งคิดว่าเฮ้ยสงสัยร่างกายมันไม่ไหวแล้ววะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เลย ตั้งแต่วันนั้นก็เลยวิ่งเลยนะครับวิ่งเลยแต่ก่อนวิ่งก็ต้องซื้อรองเท้าก่อนนะครับก็ไปซื้อรองเท้ามาคู่หนึ่ง ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกไป search เออไปได้ยี่ห้อแพนมาก็มาวิ่ง นะครับ วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งก็ เออลองไป search Google ดู ซึ่งงานวิ่งเนี่ยผมก็เปิดให้รับสมัครนะ เออรับสมัครทุกคนเลยนะครับงานวิ่งอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพมือสมัครเล่นอะไรเงี้ย เออขอให้มีตังค์อ่ะคือไปสมัครปุ๊บวิ่งได้เลยติดบิ๊บแล้วก็วิ่งได้เลยนะครับ อ่ะ ก็พอดีว่าผมจบอยู่ผมจบผมจบเทคนิคกรุงเทพนะครับไอราชมงคลวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ เขาจัดงานวิ่งพอดี นะครับผมก็ไปสมัครวิ่ง งานแรกเลยนะครับงานราชมงคลกรุงเทพ อ่าพอไปวิ่งมันก็ได้เห็นสิ่งต่างๆนะครับเออได้เห็นบรรยากาศนะครับได้เห็นคน นะครับได้เห็นทุกๆอย่างนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจน เออผมก็มานั่งคิดว่าเออมันน่าสนใจนะครับก็เลยสมัครงานวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สมัครงานวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ตอนแรกก็วิ่งแค่สิบโลนะครับอืม แต่มามาก็ มันก็เริ่มท้าทายตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆก็ขยับไปยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ ก็วิ่งต่างจังหวัดวิ่งจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็เหมือนไปเที่ยวนะครับไปวิ่งด้วยไปเที่ยวด้วยนะครับ เออแต่ตอนนี้มันก็ ติดโควิด ติดสถานการณ์โควิดอยู่ นะครับก็เลยยังไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับช่วงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะสองทุ่มแล้วนะครับ ทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ไปขี่รถกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้เขาก็เริ่มมาทำงานกันนะครับช่วงกะดึก นะครับ โอเคก็จะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ ซ้อมวิ่งของผมนะครับได้แค่แปดโลเองนะครับอันนี้ก็มานั่ง นั่งพักเหนื่อยนะครับ นั่งพักเหนื่อยกินน้ำ อืม กินน้ำนั่งพักเหนื่อยก็เดี๋ยวขับรถกลับ เออ <coughs> ก็ฝากฝากดูแล ให้ ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เอ่อออกกำลังกายอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องวิ่ง นะครับถนัดแบบไหนก็ออกกำลังกายแบบนั้นจะว่ายน้ำจะ ปั่นจักรยานจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เออ จะไปรำมวยจีนอะไรก็ได้นะครับรำมวยจีนเต้นอาราบิก ต่อยมวย อะไรเงี้ยมันได้หมดอะนะครับ เล่นเซิร์ฟสเก็ตอะไรเงี้ยขอให้ร่างกายมาได้ขยับอะนะครับอันนั้นคือออกกำลังกายหมดนะครับ เออ นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ อ่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นไงอ่ะเออเราก็ทำปัจจุบันนี้ดูแลตัวเองร่างกายเอ้ยดูแลร่างกาย ตัวเองนะครับให้ แข็งแรงนะครับเพราะว่า โรคภัยทุกวันนี้มันมันก็มาจากร่างกายเราเลยแหละนะครับ เมื่อเราร่างกายเราขี้เกียจเรา สบายเกินไปนะครับทำให้แบบ โรคต่างๆมันถามหานะครับ ไม่ว่าจะความดัน เบาหวาน นะครับโรคต่างๆถามหาเลยนะครับ ถ้าเรา เปลี่ยนตัวเองหันมาออกกำลังกายนะครับเราก็จะ เราก็จะพบอีกโลกหนึ่งนะครับอีกโลกหนึ่งเลยนะ เออเราจะพบอีกโลกหนึ่งความคิดก็จะเปลี่ยนเลย ความคิดจะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคนออกกำลังกายก็จะเป็นการเสพติดอะเสพติดอีกการออกกำลังกายไปเลยนะครับ อ่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ <laughs> ไม่ไม่เสพติดสิ่งที่ไม่ดีนะมันคือสิ่งที่ดี นะครับ เออก็ลองดูนะครับลองดู นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การซ้อมวิ่งของผม ที่นี่ก็จะเป็นสนามวิ่งของผมประจำนะครับ เอ่อ เมื่อ เมื่อผมออกมาวิ่งแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมเห็นคนอื่นออกมาวิ่งตามผม ผมก็จะดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่า อ่า เขาอาจจะเห็นผมวิ่งแล้ว เฮ้ย มันวิ่งได้เว้ย อะไรเงี้ย มัน เขาก็มาวิ่งด้วย อะไรเงี้ย ผมดีใจนะ เออ ดีใจ ดีใจ มัน มัน มันไม่ได้แบบว่า เฮ้ย กูเป็นคนเริ่ม ไม่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ผม ผมมองว่าถ้าผมออกมาวิ่งแล้ว มีคนอื่นออกมาวิ่งตามเนี่ย ผมดีใจมากเลย ผมดีใจอะนะครับ ดีใจว่า เฮ้ย มีคนวิ่งด้วยเว้ย อะไรเงี้ย ไม่ได้หมาย หมายความว่าผมเป็นคนวิ่งคนแรกเว้ย อะไรเงี้ย มันต้องมีคนวิ่งตาม อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ ผมไม่ใช่แบบความคิดศูนย์กลางอะไรขนาดนั้นนะ ก็มีนะคนแบบนี้ อืม พอตัวเองไม่ ไม่วิ่ง ไม่มีคนอื่นวิ่งก็ เอ้ย แน่ๆ กูไม่ได้วิ่งไง ไง คน คนอื่นก็ไม่วิ่ง ไม่ใช่นะครับ เออ ก็บอกวิ่งแค่บอกว่า เอ้ย ตรงนี้มันวิ่งได้นะเว้ย อะไรเงี้ย มันสามารถที่จะวิ่งออกกำลังกายได้นะ เออ บางคนอาจจะมองว่าในนิคมเนี้ยอาจจะมีสารเคมีเยอะอะไรเงี้ย มันก็มีอ่ะ อ่า มันก็มีหมดแหละนะครับ ไม่ว่าที่ไหนมันก็มีหมดแหละนะครับ มันอยู่ที่เราเอาเข้าร่างกายแล้วมัน ถ้าเราร่างกายเราแข็งแรงอะ อะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ เออ โอเค ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ